ก็เบิ่งเจ้าได้ดังอะไร ข้อยสิพาเจ้าแยกวง
รับจอบอยู่บ้านเนาะ
เออ เจ้าออกเวทีเด้อ หาหางเคียงพร้อม หาหมอลำพร้อม
ปันเงิน ปันใน 70 30
ผู้ใด 70 ผู้ใด 30
เฮา 70 ตัวเนาะ เฮา
คือสิเอาหลายแท้เดี๋ยวนี้
แน่ ทั้งสั้นแล้ว 90 95
95 ให้ข้อย 5 เปอร์เซ็นต์หนึ่งบ่
หาสองหาซ้ำ
โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องนครวงศาเสกครับ ดำเนินรายการโดยบ่าวขอนนครวงศาเสกครับพี่น้องครับ มื้อนี้เล่นอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม บ้านอิหยังก็พอ
มากกว่า
ตลาดดิ มันเป็นเดินตลาดของหมู่บ้านเขาเจ้า ยังวะ
เคยมา
เคยมาลำอยู่แต่ว่าจื่อบ่ได้ มาฮอดวังเที่ยงนี่แหละพี่น้อง ออกจากสำนักงานประมาณ 9 โมงกว่าๆ นะครับ มาฮอดนี่เที่ยงก็เลยพากันนอนอยู่ใต้ฮ่มไม้ อากาศหนาวเด้ แต่ว่าเพิ่นนั่นพัดฮ้อนพ่น วีแวบๆ อยู่หั่น
มันก็เลยมันแดดลง
มันแดดจะได มันไข้หยัง
ไข้กอไผ่
ไข้กอไผ่
มันขู่ลง
โอ้ย
มันปล่อยคันไข้ลงมา
โอ้ย
คนผิวบางหลังน้อยเนาะ ไข้
พูดนะ พูดนะ พากันนอนใต้ฮ่มไม้พี่น้อง
ก็สิหาหม่องได้
ก็สิหาหม่องได้
ไก่ไปที่กระดัง ไก่กระเทยกระห้อง
เฮ็ดจั่งใด๋เขาเจ้าม่วนเนาะ
เอ้ย ก็สิม่วนโพดม่วน
ดัง ผู้ใดก็เบิ่งเจ้าได้ดังอะไร ข้อยสิพาเจ้าแยกวง
โอ้ย โอ้ย
ข้อยสิพาเจ้าตั้งวงใหม่
เจ้าอยู่บ้านหมดละ ตั้งอยู่บ้าน
ไปตั้งอยู่บ้าน เปิดสำนักงาน
รับจอบอยู่บ้านเนาะ
เออ เจ้าออกเวทีเด้อ ออกเวที ออกเครื่องเสียง ออกหาหางเคียงพร้อม หาหมอลำพร้อม
ปันเงิน ปันใน 70 30
ผู้ใด 70 ผู้ใด 30
เฮา 70 ตัวเนาะ เฮา
คือสิเอาหลายแท้เดี๋ยวนี้
แน่ ทั้งสั้นแล้ว
เจ้าออกเด้ เจ้าออกเวที ออก
นั่นแล้ว
เครื่องดนตรี
เครื่องเสียงก็
หางเคียง
ไปออกหยังนี่
ข้อยก็มาแต่ตัวข้อยเลยเนาะ ข้อยก็สิมาร้องมาลำให้เจ้าเด้เนาะ
75 ตัวนี้ เอา 90 95
95 ให้ข้อย 5 เปอร์เซ็นต์หนึ่งบ่
หาสองหาซ้ำ
โอ้ย
กระเป๋าใบเดียวเนาะ
เอาเอิ้นว่าอั่น มาค้ากำปั้นเนาะ
โอ้ย ก็ตีมวยตัว
บ่แม่นค้ากำปั้น หมายถึงว่ามาลงทุนโดย มาเฮ็ดงาน มาลงทุนโดยที่บ่ได้เสียจักบาทแหม เอิ้นค้ากำปั้น ลงแต่แฮงแหม
เสียมือเปล่าตัว
เออ
เสียผืนหมอนใบก็บ่มี
นั่นแหละเอิ้นว่าค้ากำปั้นนั่น
โอ้ กำปั้นก็ตีมวยตัว
มันบ่เปรียบเทียบใส่จังซั่นดอก
ไม่ถือนะ
พากันนอนอยู่ใต้ร่มไม้พี่น้องพู้นเวทีอยู่ฟาก พู้นเขาเจ้าตั้งอยู่พู้น ขนาดหนาวเดะยังร้อน พากันผูกเปลสองคนนี่อยู่ใต้ร่มไม้เนี่ยพี่น้องเอ้ยชีวิตหมอลำ แต่สิว่าสิเมือบ้านนี่อยู่ใกล้บ้านข้อยซะเดะนี่ บ้านข้อยอยู่ใกล้ๆพุทไธสงนี่ พยัคฆ์พุทไธสงอันนี้ห่างพยัคฆ์ห่างพุทไธสงอยู่20 21 22โลนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ มันมาฮอดค่ำก็เลยบ่ได้ไป
มาสิมาแต่หมู่บ้าน
มาหยังมากันวันก็ยากเนาะ
สองมื้อ
พาเขาเจ้าแล่นซื้อของ มันสิได้เมืออยู่ดอกโอกาสสิได้เมือมีอยู่ดอก
วันที่ 6เด้อ อีก
ฮะ
10มื้อ
ประมาณวันที่6ก็สิได้เมือวันที่6 6ฮอดวันที่เท่าใดบุ
คร่าวๆสุดดอกข้าวลงงานลงอีก
ก็มีอยู่
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่มีการเพิ่มเติม
เพิ่มเติม
อาจสิบ่ได้หยุด ยาวปานนี้
เอ้ย เขาเจ้าอั่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำหัวก็แล้วเดะนี่ อยู่สองคนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปนอนรีสอร์ทนำเขาดอก
โอ้บ่ไปรีสอร์ทบ่มีหม้องผูกเป
รีสอร์ทบ่มีหม้องผูกเปล
แพงแพงอยู่สิ
เช่ารีสอร์ทได้ยังผูกเปลอยู่
ตัวเนาะโยนเย็นๆเนาะ
โอ้ยก็บอกเฮ็ดรีสอร์ทไว้ตั่วไประบุตำแหน่งเลยว่าในรีสอร์ทต้องมีที่แขวนเปล
ต้อง มีเหล็กกลมอมเข้าไปในข้างปูน
เออ
ฝั่งนั้นฝั่งนี้ ผูกมุ้งก็ได้ผูกเปก็ได้
แขวนเปล เปิดแอร์นอนโยนโยนเย็นๆ
โยนแบนไปหาแอร์แล้วก็แล้วถอยออกมา ไปหาแอร์แล้วก็ถอยออกมาเอาทีวีมานำ
เออ ทีวีมาพร้อม อัน
ตั้งเปขาดบัด <laughs> โยนเข้า
ท่อแป๊บท่อแป๊บ
เดี๋ยวเฮ็ดปอกมีด้วยนี่ เอาเฮ็ดปอกมีนี่
ท่อแป๊บนี่
ว่าเดี๋ยวอ่อยเนาะ
มีฮอดอัน ไฟเบอร์ตัดอันเหล็กนี่แหมมาแต่ไสนี่ นี่แหมอยู่ตีนเจ้านี่แหม
มันแปลก
เอามาบ่ถือมาหยัง
หลักมันมา
โอ้
บ่ได้ใช้เด่นบ่มีหัวลูกหมูไหม บ่ได้ใส่คือเลยไหลมา ผลมีดไปเลย
โพดโพเนาะ
บอกมีด
มาแคบหลายมันถอยรถหักกบงม
นี่หลังหันไปที่อยู่เดินนี่แหละ
เอ้
หลังไปที่อยู่เดินนี่แหละวะ
ไอ้กี้ว่ะ อันนี้มันที่เขาเจ้านี่เขาเจ้าบ่ให้เขานี่
บ่ได้บ่เกี่ยวหรอก
เอาแต่ว่าเขาคือเปิดหัวแล้วทั้งนั้น
เปิดก็รถเขาก็ล่ำรถเขาเปิดหัวห่างๆ
มันขอเขาไปแล้วเขามาเนี่ยเขา
บ่แล้วเขาจะว่ากกไม้กกไหลกกมูลมัดว่าอยู่
ตกหาโอ้ยคือจะว่า
โอ้ยกอไผ่ข่อยหักเบิดแล้วอย่าว่ามาเห็นเลย
หมอลำไปให้มุนหมองหันเปลี่ยนหมองหัน
สกปรกก็
หญ้าหกเปลี่ยนเบิด คือแต่ว่าบ้านล่างนะเอาบ้านล่างผีดุแหมผีหลายๆผู้ใต้บ้านก็บ่กล้าไปใกล้แหม ฮ้านหมอลำไปอยู่ติดบ้านร้างหั่นล่ะบัดนี้ คน200กว่าบูเข้าไปนอนหั่นบัดนี้
ผีไปใส่บัว
ผี ฮอดบ่กล้าหลอก
ผีไปใส่บัว
จะหลอกฮอดคนยามเว็นเอา
หลอกบัวบ้านไหน
เว้ย
บ้านไหนก่อน
บ้านเอียงม่วนผีหลอกฮอดยามเว็น
สีเกณฑ์บ่
หลอกไทบ้านจน
ราศีราศี
ไทบ้านขี่รถไปยามเว็นบ่ไปไกลเลยผักเกษตรงามขนาดแต่ว่าผู้ใดไปเก็บกินนั่นบ่กล้าเก็บ
บอกยังก่อน
ไปเคาะปอกเคาะแปกใส่รถเขาเจ้าฮู้เลยนะเฮียนหลังนั้น บ่มีผักผู้กล้าซื้อเนาะ
มองสมบัติต่อ
บัดนี้หลังฮ้านหมอลำมันไปติดเฮียนหลังนั้นพอดีนั่นเฮียนบ้านผีดุนั่น
กระเทยแตกไปตัว
คนแตกเข้าไปหันว่าเต็มปูสาดเต็มเดินอยู่
ต้องกินเหล้าต้องโซกัน
โอ้ยหอดยามคืน คนไหวก็ไปนอนหัน
มันบ้านวิลาสีมั้งบ้านเขาว่าบ่ให้เขาไปนะ
ผีฮอดบ่ออกมานี่
ไปอาบน้ำ
ผีฮอดบ่ออกมาจากตัว <laughs> อยากบ่แต่เนาะ
ก็แต่งเราให้มัน
โอ้ยสิหลอกไผก่อนมันก็สิคิดว่าจังซั่นแหละ มันหลายคักนะ
หยอกไปเลยก็หลอกไปเลยก็บ่ฟังเราเนาะ
เออ หลอกอยู่คนมันเมื่อยมันเที่ย
ปอกปอกแปลกๆอยู่ก็บ่พลาดหัวซ่าเรา
มันเที่ยนอนแหมเข้าใจว่าคนมันเฮ็ดงานเบิดคืนแล้วมันอยากนอนนะ ก็สิหลอกอยู่ดอกคิดว่าเคาะปอกเคาะแป๊กอยู่ดอก
ก็หลอกคนซื่อๆกูบ่ได้เห็น ก็บ่คิดเอาเอง <laughs> ไปไต่เห็นจำขึ้นห้ามัน ห่มผ้าขาวลอยองลงองลงไปนี่เห็นแน่นอน คุณหัวลูก
อันนี้คิดไปเอง
คือเห็นหยาดเอง
คันมื้อใดเมื่อยๆก็บ่ได้สนใจอีหยังนี่
มาดิแค่นี้ไปพอตาแมวอีก
เออ
กาดเองตื้นเองมันเป็น
<laughs> อี
คนใด
โอ
คิด้ภาพไปได้ยัง
ย จังซี่แหล้ว มันก็เราก็สิหลอกอยู่นั่นล่ะผีก็ได้
หลอกอยู่ลังเทียวกับตกโคไม้งาไม้ล้นตุบ
แต่ว่าอันผู้ผีอันผู้ก็
เที่ยงตุบ
ทางเคียงผู้เขาเจ้าอันผู้เขาเจ้านอนเขาเจ้าบ่ได้สนใจนะ เขาเจ้าเมื่อยนอนเมื่อยเฮ็ดงานแหม
เรา มันว่าได้เมื่อยงานที่มันเมาพร้อมไปแล้ว
เมาแล้วโอ้ยหลอกจังได๋ก็บ่หิบ่ติ่งก็สิคิดว่าไปซั่นล่ะคิดว่านะ
หลอกลงไป
หลอกลงไปผีก็บ่สนใจคันลุกไปผู้เดียวแล้วมึงคนหัวลุกวาบ
ร้อยความหัวความหางเงาวูบวูบบ้าบ้ารับเบิด
เอ้ยตาหน่ายคักนายนี่
สนใจกูนะเพื่อน
เอ้ยครับพี่น้อง
ไปใส่มุนหันละมาละหน่อยต้อทอแป๊บกะลักของเพิ่นนี่
อันทอแป๊กถิ่มเลิกนี่
บ่ถึงแล้วเพิ่นสั้นได้ยังหาเพิ่นต่อได้อีกอยู่
สิปาดไปยังเพชรปอกมีด
บอกมีดหัวแต่ได้ขึ้นไปใส่เบ็ดได้เสียห่วย
ไปได้เสียอีก
เอาบักเล็ก ก้อนว้อยเล็กเห็นแต่มันเกียจาดจาดคือปลายมีดคือปลายมีดกูแท้ว่ะ ขอเบิ่งดาบไหมล่ะอุ้ยไอ้ขอขึ้น <laughs> แล้วก็ปลาดีก้อนถันพะนะ
มีดกูอีหลีดิ โอ้ยโพดโพเนาะ
ถ้าก็ลืมไปหมองเลยเนาะทั้งเงียทั้งขุทั้งของทั้งเงิน เบ็ดแบกสารพัดเพิ่งเพศ
เออ สร้างว่า เอาเล็กๆน้อยๆเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้นำแน่ เห็นในเพจก็อย่าลืมกดดาวด้วยพี่น้องเด้อโซกันนอนเว้น นะครับขอบคุณครับ